นาข้าว กข57 แปลงนาข้าวที่ลาดกระบัง
ข 57
นาปรัง
ทุ่งรวงทองทับยาว ลาดกระบังครับ ผลงานกิ่งทองใบหยก รวงแน่นๆครับน้ำหนัก โค้งๆ โค้งๆของเมล็ดรวง เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆครับผลงานของกิ่งทองใบหยก นาแปลงนี้เป็นหล่มนะครับเป็นนาบัวเก่า ซึ่งไม่ค่อยได้ผลแล้ว ดินแช่น้ำอยู่ ทำนาบัวมาตลอด ดินไม่มีแร่ธาตุแล้วครับ ใช้ใบหยกมาปรับปรุง ฟื้นฟูสภาพของดิน มาปลูกข้าว ได้ผลงานอย่างที่เห็นนี่เลยครับ เพื่อนๆดูครับ มีบัวขึ้นมาแซมหน่อย ตรงนู้นเลย เป็นนา บัวเก่า ตรงนี้ยังไม่มีล้มนะดิน เหลวครับ ตากดินไม่แห้ง พื้นที่ต่ำมาก ข้าง นี่ครับ ผลงาน ใบหยก กิ่งทองใบหยก ข้าวสวยๆนะครับ นาลาดกระบัง รวงสวยๆเลยเนี่ยโอ้โห สีทอง ทุ่งรวงทองเหลืองอร่าม ภาพมา บรรยากาศมาฝาก กข57นะครับ